สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Woratle Channel ครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึง 10 อันดับมณฑลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน มีมณฑลอะไรบ้าง และมีมณฑลที่ไหนบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 มณฑลเหอหนาน มีพื้นที่ทั้งหมด 167,000 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 9 มณฑลกุ้ยโจว มีพื้นที่ทั้งหมด 176,000 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 8 มณฑลหูหนาน มีพื้นที่ทั้งหมด 211,800 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 7 มณฑลยูนนาน มีพื้นที่ทั้งหมด 394,000 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 6 มณฑลกานซู่ มีพื้นที่ทั้งหมด 454,000 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 5 มณฑลเสฉวน มีพื้นที่ทั้งหมด 485,000 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 4 มณฑลชิงไห่ มีพื้นที่ทั้งหมด 720,000 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 3 เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน มีพื้นที่ทั้งหมด 1,183,000 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 2 เขตปกครองตนเองทิเบต มีพื้นที่ทั้งหมด 1,228,400 ตารางกิโลเมตร อันดับที่ 1 เขตปกครองตนเองซินเจียง อุยกูร์ มีพื้นที่ทั้งหมด 1,660,000 ตารางกิโลเมตร ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Woratle Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ